ขณะนี้กำลังขับรถลงเขานะคะ โอ้ยวิวสวยมากเลย ลงเป็นคลิปแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ก็อยากจะฝากถึง น้องเมล่อนนะ ผู้เคยมีพระคุณกับเรา และก็ยังอยู่ในหัวใจเสมอนะคะ อันนี้ก็จะพิสูจน์ให้น้องเห็นแล้วนะคะ ว่าถึงไม่มีน้อง นะถึงน้องจะยุติการติดต่อกับเรา เพราะน้องโดนอะโดนอีนั่นโดนอีนี่ ที่คอยมาเสี้ยม เพราะคำพูดเพราะน้ำลายน้องก็รู้ว่าอีนั่นน่ะ มันบ้าอะไร น้องก็เคยพูดกับเราเอง แม้ตอนนี้น้องจะสนิทสนมกับมัน เพราะว่าน้องอาจจะรักษาหน้าตารักษาคำพูด ก็เข้าใจนะทุกคนมันก็มีหมดอ่ะบางทีก็ต้องรักษาหน้าตา เขาคุยมาขี้โม้มาก็ต้องเราก็ต้องโอเคกับ เพื่อให้มันดูสมฐานะยิ่งอยู่บนดาวอังคารเหมือนกันนะ ส่วนอีส้วมน่ะอีส้วมน่ะน้องก็เคยพูดเคยเปรยมาแล้วกี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่ช่วยเหลือมันและสันดานมันเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้น้องอาจจะยังไม่คิดหรอกนะเพราะหนึ่งน้องอยู่เหนือเรา น้องมีเงินมากกว่าเราสองน้องโกรธเรา ที่อยู่ๆเราไม่อยู่ในโอวาทแต่เราก็บอกแล้วไง คนเราอ่ะ ไม่มีใครรู้ฉลาดจริงเป็นทุกอย่าง น้องอ่ะเป็นคนที่หนักแน่น เหล็กฟุตนะใช่ ซื่อตรงและมั่นคง แต่จิตใจน้องหวั่นไหวกับคำเยินยอ กับอีนั่นมาอวย อีนี่มาอวย ไอ้นั่นมาอวย น้องก็หลงไหลตามคำเยินยอ แต่สันดานน้องกับพี่ไม่ต่างกันหรอก เป็นคนที่รักษาคำพูด เป็นคนที่ตรง จริงจังเหมือนพี่ใบ พี่ใบก็เป็นคนตรงรักษาคำพูด แต่พี่ใบเนี่ยเขาหนักแน่นนะ ไม่ว่าอีนั่นอีนี่ หรือบักนั่นบักนี่จะมาเสี้ยมจะพยายามให้คนมาบอกจะพยายามให้คนมายุมันไม่มี พี่ใบเขาหนักแน่นพอถึงได้คบกันมาทุกวันนี้แล้วบอกเลยว่า แม้แต่น้องจะคิดว่าอีส้วมคิดว่าเอ้ยกูทิ้งมึงกลางทางมึงต้องติดคุกมึงต้องนั่นเรากับพี่ใบก็จับมือกันสู้กันต่อค่ะ นี่ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะว่า แม้แต่เราจะมีพี่ใบคนเดียวเราก็ไปได้ต่อค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพี่ใบเขามีเหตุและผล ถึงเขาจะไม่รู้กฎหมายมากแต่เขาฟังนะเขาฟังว่าสิ่งที่ต่อสู้กันมาถึงขนาดนี้แล้ว และตาเขามีหูเขามี ส่วนน้องเมล่อนน้องก็มีหูมีตามีสมอง แต่น้องอ่ะอาจจะเหงา บางทีเนี่ย รักพี่มากนะ แล้วก็รักอีนั่นด้วยอีส้วมแตก แต่บางทีอีส้วมแตกมันโง่ น้องก็เคยรู้นี่ไม่ว่าข้อกฎหมายอะไรที่เราคุยอธิบายทุกอย่าง การวางแผนงานก็ต้องทำเป็นกลุ่มเป็นก้อน อย่าลืม10 ปีกว่าที่ผ่านต่อสู้มา เราทำงานกันหลังบ้านเหนื่อยขนาดไหน แต่อีส้วมทำพังทุกงานนะ ก็ได้พี่ใบคอยเป็นตัวประสานตัวคนกลางที่หยิบยื่นก่อน ไม่ว่าจะเรื่องเงินทองหรืออะไรก็ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมีบุญคุณหมดนะ ไม่เคยลืม แล้วบอกไว้เลยว่าน้องเมล่อนก็อยู่ในใจเสมอตอนนี้ พี่ยังไม่พร้อมก็เห็นอยู่กำลังต่อสู้แต่อีกไม่นาน คดีจบลงพี่มีเงินมีทองทำงานทำการ สามารถที่จะผ่อนชำระน้องได้ตามสัญญาที่เคยให้กันไว้ ไม่ได้อุปโลกพูดเหมือนอีส้วมแตกแดนนรกอีตอหลดตอแหลหลอกลวง FC คนอย่าง พี่นะ คำไหนคำนั้นเหมือนกันเราก็ไม่ได้แตกต่างจากน้องหรอก เพียงแต่ว่าตอนนี้พี่อาจจะหาเงินได้ไม่เท่าน้อง ก็เลยไม่ตามหาน้อง บอกไว้เลยสักวันหนึ่งพี่หลุดพ้นจากคดีทุกสิ่งทุกอย่าง พี่สามารถทำงานมีเงินมีทองผ่อนน้องได้ พี่จะตามหาญาติน้องเอง รู้หมดอ่ะ ไม่ต้องมาให้อีส้วมมาขู่หรอก จะตามมาอะไรกู กูส่งอยู่แล้วอีส้วม มึงอะตอหลดตอแหลพูดอะไรมาแต่ละอย่าง มีแต่ขายขี้หน้าเขานะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง โลกโซเชียล หลายต่อหลายคนฝ่ายอีทางนู้นน่ะมาขอคลิปขออะไรจะฟ้องอีกระทงกระทิงเห็นไหมก็ตอหลดตอแหลทั้งนั้น มาจากทางอีนั่น อีนั่นมันหน้าใหญ่ใจโต อีนั่นมันบ้าอำนาจ น้องก็เป็นคนพูดเองว่าอีนี่มันบ้าคอควายใช่ไหม มันบ้าอำนาจ มันขี้เบ่งขี้อวดนู่นนี่นั่น น้องก็เคยคุยกับพี่ใช่ไหมเมรอน แต่พอจะมาคุยอย่างนี้เดี๋ยวน้องก็จะไปผิดใจกันกับอีนั่นอีกละก็ปล่อยให้มันบ้านะ ให้มันแหกไปแหกมา สันดานคนมันเปลี่ยนไม่ได้หรอก แต่คนอย่างน้องน่ะ น้องไม่บ้าโซเชียล น้องไม่ไหลไปตามโซเชียล คำนี้ก็ยังอยู่ในหัวสมองพี่เหมือนเดิม จำไว้เลยนะ อีกไม่นาน น่าจะสิ้นปีหรืออะไร ถ้าพี่พอที่จะมีเงินคืนน้องได้ เดี๋ยวพี่ติดตามญาติพี่น้องน้องเองไม่ต้องห่วง พี่ไม่ใช่คนเนรคุณ แต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันมีสิ่งเขาเรียกว่ามีมารผจญ น้องเชื่อกลุ่มอีนั่นอีนี่ที่มาหาน้องทีหลัง แต่น้องคิดว่าเขาดี ซึ่งน้องก็รู้อยู่แก่ใจว่าโลกโซเชียลเขาหิวแสง แต่ด้วยความที่เขามันปากหมาหลายปากนะ เหมือนหมาเห่าอ่ะ น้องก็จะเคลิ้มหลงอะไรแบบเขาด้วยความโกรธพี่ที่พี่พูดความจริงทำให้น้องเสียหน้า แต่น้องก็ต้องยอมรับความจริงว่าที่พี่พูดไปทั้งหมดมันเรื่องจริงนะ ส่วนบุญคุณก็ส่วนบุญคุณ น้องก็เคยพูดนี่ดูเอ็นตาและอีแต่ละตัวนะ ส่วนอีนั่นเหมือนกัน ถ้ามันไม่มาเมืองไทยไม่มาให้เงินพี่ ไม่ไปเปิดรูออกเล้าไก่ให้อยู่เพื่อให้ถ่ายทำคอนเทนต์เอายอดวิวนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะเสนอหน้าอยากรู้จักน้อง น้องก็บอกแล้วว่าไม่อยากรู้จักใครหลังบ้าน เพราะมันเป็นหลายครั้งต่อหลายครั้งที่ทำให้คนสองคนต้องทะเลาะกันเพราะโลกโซเชียลพออีนี่มุดเข้ามาไม่นานก็บอกไงอีนี่มันก็อวดขี้โม้ขี้คุยน้องก็เคยคุยกับพี่ว่ามันมาระบายอะไรให้ฟังมั่ง แต่ก็อย่างว่าโลกโซเชียลเนาะต้องตอแหลเอาตัวให้รอดเอากลุ่มเอาพวกก็แล้วแต่นะจ๊ะน้องเมรอน ตอนนี้สถานะพี่การเงินพี่ไม่เท่าน้องแต่ศักดิ์ศรีความเฉลียวฉลาดเรื่องกฎหมาย พี่เอาตัวรอดไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพี่ไปน้ำทะเลคราวนี้พี่มีพี่ใบคอยยังให้กำลังใจอยู่ไม่ทอดทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นพี่กับพี่ใบจะทำให้น้องเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยทำกันมา ก็ยังสานต่อได้แม้ไม่มีน้อง แต่ก็ไม่เคยลืมน้องนะคะจำไว้เลยว่าสัญญาคือสัญญาพร้อมเมื่อไหร่ก็จะผ่อนให้ ไม่มีคำว่าโกงและไม่ต้องเอาใครมาข่มขู่มาเห่าหรือว่า ไม่ต้องไปพูดให้ข้อมูลที่ผิดๆแล้วมาเห่ามาหอน แบบอีส้วมแตกนะหรืออีนั่นก็เหมือนกันอีนั่นก็เหมือนกันจะรอดูชีวิตจุดจบของมันนะคะ ถ้ามันจริง ๆ ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นคนดีหลายต่อหลายรอบที่มันพยายามทำดี ตอนนี้ไปอวยไปเลียหีส้วมนะอีแก่ไอ้กะโหลกกะลาทั้งหลาย ข้อมูลพวกมึงก็กูก็ได้ยินมามันไม่แตกต่างกันหรอกนินทากันไปนินทากันมากูเบื่อไงกูถึงต้องถอยออกมาตรงนี้ ก็ฝากถึงเมรอนนะ เดี๋ยวพี่มีเงินมีทองพี่จะติดต่อตามล่าน้องเอง ความรักความ รู้สึกดีๆ การมีบุญคุณต่อกันยังอยู่ในใจพี่เสมอ แต่ตอนนี้เรากลับไปคบกันไม่ได้ เราไปดีกันไม่ได้ เพราะพี่เงินน้อยกว่าน้อง ถ้าพี่มีเงินหรือว่าเงินถูกหวยขึ้นมา เดี๋ยวพี่จะตามหาน้องเองเนาะ พี่เชื่อว่าความรักที่บริสุทธิ์ใจของเราสองคน รวมทั้งพี่ใบด้วย บุญคุณด้วย ก็ยังอยู่เสมอ แต่ว่าอันนี้ทิฐิอาฆาตแรงยั่วยุนะ ที่จะทำให้ทะเลาะกัน ถ้าน้องเห็นว่าอีนั่นดีกว่าพี่ พี่เสียสละให้ไง พี่จะปล่อยให้น้องคบอีนั่นอีนี่ไป และสักวันหนึ่งนะ ถ้าน้องผิดหวังจากอีนั่นอีนี่ ถ้าน้องคิดถึงวันที่ทำให้น้องอ่ะกับพี่เลิกคบกันได้กลับมานะ พี่พร้อมที่จะเปิดประตูให้อภัยน้องเมล่อนเสมอนะคะ ในส่วนที่นิสัยนะคะ ส่วนเรื่องเงินทองไม่ต้องห่วงค่ะ ถึงเวลาพี่คืนให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ จดไว้หมดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงเวลาอย่ามาเรียกเขาว่าเนรคุณนะ น้องก็เป็นคนตรงคนหนึ่ง น้องไม่หิวแสง น้องไม่บ้าโซเชียล แต่น้องดันไปเจออีบ้าโซเชียล อีเจ้ามงเจ้าแม่ที่หลงระเริงตัวเอง สุดท้ายชีวิตมันเป็นยังไง มันก็ลำบาก ไปดูชีวิตจริงที่บ้านมันหนุนนะ ไม่อยากจะพูดเยอะกว่านี้ พูดไปพวกมันรับไม่ได้หรอกนะ อีแก๊งพวกนางฟ้านางเปรตทั้งหลายน่ะ แต่ละตัวแต่ละนางตอหลดตอแหลทั้งนั้นแก่แล้วยังต้องทำงานอยู่ ก็สู้ชีวิตไปนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถือโอกาสเดินทางไปเล่นน้ำทะเล แล้วจะสู้ให้น้องเห็นนะว่าคดีที่อันไหนพี่ไม่ผิด สิ่งไหนที่พี่เคยบอกน้องไว้แล้วว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ทำไมถึงต้องทำนี่คือข้อกฎหมายนะ ฝากให้น้องเมล่อนคิด วันไหนที่น้องว่างๆน้องเป็นตัวของตัวเอง ไม่โดนควายจูงจมูก หรือไม่โดนใครอวยซะจนลืมตัวนะน้องยังไงก็คือน้องที่พี่เคยรักน้องคนหนึ่งนะน้องเมล่อนถึงน้องจะเลิกรักพี่แล้วก็ไม่เป็นไร แต่พี่ก็ยังยืนยันว่ายังรักน้องเสมอ ยิ่งถ้าพี่วันใดเงินพร้อมพี่จะกลับไปตามน้องเอง แต่ตอนนี้เงินพี่ยังไม่พร้อมยังไม่ถึงเวลา พี่จะไม่ตามหาน้องเด็ดขาดพี่จะเสียสละให้น้องไปคบกับพวกอีนั่นอีนี่นะแต่อย่าลืมวันไหนที่ผิดหวังหรือช้ำใจจากอีนั่นอีนี่แล้วรู้ความจริงว่า หลงระเริงเขาพี่พร้อมให้อภัยน้องเสมอเพราะพี่คนนี้ยังไงก็ยังรักน้องอยู่เสมอ ยังรู้ว่าน้องมีบุญคุณ ถึงน้องจะเปลี่ยนไปแล้ว คนอย่างพี่ยิ่งกว่าเหล็กฟุตนะจ๊ะน้องเมล่อน พี่ใบฝากคิดถึงนะคะ ว่างๆคุยกับพี่ใบได้นะ เพราะพี่ใบไม่เกี่ยวเรื่องนี้นะคะ อย่าไปให้โซเชียลทำลายมิตรภาพดีๆของเรา ส่วนอีส้วมแตกกับอีนั่นอีนี่ พี่บอกเลยไม่กลับไปคบให้อภัยวันหลายครั้งคบไปก็มีแต่ถอยหลังเข้าคลองส่วนน้องนะพี่รู้ว่าน้องยังมีอนาคตที่ดีกว่านี้นะ น้องไปใช้ชีวิตเมืองนอกน้องก็รู้ว่าอะไรคืออะไรนะคะ ก็ฝากความคิดถึงให้น้องเมล่อน ที่พูดมานี้ไม่ได้อยากจะแบบว่ามาอวยหรือว่ามาอะไรนะคะ สถานะการเงินการต่อสู้คดีมีค่ะนะคะ ฝากด้วย เดี๋ยวจะเข้าใจผิด คือบางคนมันโง่ไงเข้ามาฟังคิดว่าโอ๊ยไม่มีเงินละสิคิดถึงไม่ค่ะ จิตใต้สำนึกนะคะ ความรู้สึกดีๆ บุญคุณ มิตรภาพดีๆยังมีอยู่ชัดเจนนะคะ ไม่เกี่ยวกับเงินค่ะ ส่วนเรื่องเงินไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ พี่ใบก็บอกว่าไม่ต้องห่วงกูสองคนเนี่ยจะทำให้เห็น เหมือนกับทำให้อีกระทิง ตอนนี้ก็รอดูสิคะอีกระทิงเป็นไงนะคะ อีนกแสกเป็นไง ส่วนอีต้วมแตกไม่ต้องมาเคลมกูนะ อีเมียช่งเมียเช่าอีที่เคยฟ้องพระฟ้องเจ้าเหมือนกัน รับกรรมของมึงไป รับความเป็นจริงในโลกโซเชียลให้ได้ว่าพวกมึงก็ <coughs> ไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ถ้ามันจบไปแล้วไม่ต้องมาดิสเครดิตหรอกว่าโอ๊ยกูไม่ดีกูนู่นกูด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงด่าลูกมึงมึงก็ด่ากูก่อนมึงดูตัวอย่างที่บางคนที่เขาเหี้ยเหมือนกับพวกมึงเขาถอยออกมานะคนไหนคิดได้ก่อนก็โชคดีส่วนอีสายบุญสายบาปคนไหนเหมือนกันส่วนสายบุญก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่สมจิตก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเขาไม่ออกสื่อแล้วก็ FC อีกหลายๆท่านไม่เอ่ยชื่อก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะฝากความคิดถึงรอยลมมาถึงน้องเมล่อนนะคะสิ่งไหนที่โกรธพี่ก็โอเคนะคะก็ อโหสิกรรมกันไปส่วนพี่นี่ไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไรน้องเลยเดี๋ยวมีเงินเมื่อไหร่นะคะพี่จะตามหาน้องเองไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเบอร์โทรที่อยู่ญาติของน้องมีหมดค่ะบุญคุณก็คือบุญคุณความเกลียดชังเดี๋ยวมันก็หายไปเพราะพี่เป็นคนไม่อาฆาตพยาบาทส่วนน้องน่ะขอให้รักษาสุขภาพนะคะก็อย่าตกเป็นเครื่องมือของอีนั่นอีส้วมอีนี่อีนั่นอีกนะคะเป็นตัวของตัวเองอย่าให้มันอุปโลกเพราะว่าการที่น้องมีเงินและน้องสปอร์ตไปให้มันหลอกลวงนะคะคบคนนะคบคนใจแลกใจนะคะชีวิตแลกชีวิตจำคำนี้ได้ไหมจ๊ะน้องเมล่อนโอเคนะคะพี่ใบฝากคิดถึงนะคะคลิปนี้ก็ฝากถึงน้องเมล่อนกับพี่ใบคนอื่นไม่เกี่ยวนะคนอื่นก็เข้ามาฟังและประดับเป็นความรู้นะคะเตือนนะคะไม่ได้มาขอเงินหรือว่ามาอวยนะคะไม่ลำบากค่ะตอนนี้นะคะคดีพร้อมสู้ทนายเรามีค่ะโดยการสนับสนุนของพี่ใบนะคะสวัสดีค่ะคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับอีพวกเปรตเดรัจฉานนะคะแล้วก็รอดูน้องกระทิงของเราด้วยนะคะเบาๆตอนนี้ทุกคนก็กำลังรับกรรมจุ๊บๆนะจ๊ะน้องเมล่อนพี่ใบฝากจุ๊บๆด้วยว่างๆก็คุยกับพี่ใบได้นะจ๊ะ พี่ใบเขาฝากคิดถึงค่ะ นะคะแยกแยะนะจ๊ะเมล่อนเมล่อน เมล่อนเมล่อนเมล่อนเลยดึงสติกลับมานะจ๊ะเมล่อนอย่าตกเป็นทาสอารมณ์หรือเป็นเครื่องมือของเปรตเดรัจฉานในโซเชียลนะจ๊ะ